โอ้โห เพื่อนๆ วันนี้มาดูกระทู้นี้ค่ะกำลังเป็นไวรัลเลย เป็นเพจของลาวนะคะ บอกว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังสร้างศัตรูไปทั่วประเทศ คิดว่าพ่อใหญ่อเมริกากำลังจะมาช่วย ตอนนี้ประเทศไทยและกัมพูชา เริ่มมีปัญหาบริเวณชายแดน และอีกด้านหนึ่งประเทศไทยก็ยังต้องคงระวังเมียนมาและทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยก็สู้กันต่อไปทุกวัน ขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง4ฝ่ายสู้อย่างสมศักดิ์ศรี แล้วก็โชว์ภาพนะบอกว่าประเทศไทยมีศักยภาพอยู่ที่อันดับ 14 ของโลก ส่วนจีนเป็นชาติที่มีกำลังพลมากที่สุดเป็นอันดับ1ของโลก อันดับที่2คืออินเดีย อันดับที่3คือสหรัฐอเมริกา ส่วนสิงคโปร์อันดับที่ 71 ของโลก มาเลเซียอันดับที่ 45 ของโลก กัมพูชาอันดับที่ 23 ของโลก ลาวอันดับที่ 53 ของโลก เวียดนามอันดับที่ 10 ของโลก และเมียนมาอยู่อันดับที่ 38 ของโลกมีหลายคนมาร่วมคอมเมนต์นะบอกว่าแหมคนเหล่านี้ก็แปลกเนาะหนังสือหนังหาไม่รู้จักเรียนกัน ถ้าดูง่ายๆนะ จีนน่ะดีลกับไทย พวกเราเป็นคู่ค้าสำคัญ เป็นเมืองพี่น้อง ญาติคนจีนในสายเลือดเยอะมาก ส่วนจีนกับพม่าหรอออกแนวร่วมมือสนับสนุน ด้านการซื้อขายกันมากกว่า ส่วนจีนกับเขมรและลาว อันนี้ไม่ขอแยก เพราะว่าคล้ายคลึงกันมาก ส่วนใหญ่จีนจะเป็นเจ้าหนี้แผ่นดินมากกว่า และจีนก็ยังเป็นเจ้านายของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะลาวเรียกว่าทางประเทศเนี่ยจบหมดสิ้นแล้วมั้ง บางคอมเมนต์เขาบอกว่าน่าสงสารสื่อลาวจังเลย อย่าไปสนใจอะไรกับพวกเขาเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้สปป.ลาวกำลังจะล้มละลาย จีนก็เรียกชำระหนี้ถึงขนาดกับฟ้องศาล ส่วนกัมพูชาจีนเขาก็ถอยแล้ว ส่วนเวียดนามตอนนี้ไม่มายุ่งอะไรกับไทยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเน้นพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียว บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าอะไรนะศัตรูรอบด้านคิดอะไรอยู่เนี่ย เพื่อนบ้านนั่นแหละที่กลัว เพราะว่าไทยเนี่ยมีแต่หัวกะทิทั้งนั้นนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าช่วงที่ลาวกำลังเปลี่ยนแปลงประเทศมาขอร้องให้ไทยไปช่วยฟื้นฟู หากเปรียบเทียบความสัมพันธ์ สงสัยเนี่ยจะเหมือนหมากับแมวแก้วกับลาวอะไรประมาณนั้นแหละ ก็พอจะเข้าใจได้นะบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าทั่วโลกขัดแย้งกันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าควรจะมีการจำเอาไว้ด้วย มหาอำนาจทางเศรษฐกิจ การเมืองและวัฒนธรรมเนี่ยก็มีอยู่ ส่วนประเทศไทยน่าจะกำลังตึงขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะไปสุดตรงไหน บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ้โหอย่าไปสนใจอะไรพวกนี้เลย อย่าไปสนใจกระแสทำเป็นขู่ฟ่อๆจะมาหาเสียงทางการเมืองละสิบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าพวกมาโพสต์แบบเนี้ยมีพฤติกรรมยุแยงตะแคงรั่วอย่าไปสนใจอะไรเลยครับ โดยเฉพาะพวกคอมเมนต์ลาวกับคอมเมนต์ก็มีเนี่ย บางคอมเมนต์เขาบอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังขาดแคลนสารอาหารกันอยู่หรือเปล่าครับทำอะไรก็ไม่ได้ก็มาพาดพิงถึงไทย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าก็เข้าใจตอนนี้เขาเขียนตามสถานการณ์ก็ไม่ได้รุมอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าที่บอกว่าไทยไปสร้างศัตรูรอบด้านอันนั้นคือไม่ถูกต้องเลยเพราะเมียนมาก็อยู่ในส่วนของเขาเราแค่ระวังฝั่งในเมืองไทยเท่านั้นเองส่วนแคมโบตรงนั้นเขาก็ตรึงกำลังประชิดชายแดนกันไปทั้งสองฝ่ายส่วนประโยคที่บอกว่าเขมรลาวเวียดนามพม่าควรโดนตบหมายถึงคำพูดของใครสักคนที่ออกมาพูดเป็นแนวขี้โม้เหมือนกับว่าในโพสต์เนี้ยเขียนอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเหมือนกับคนเขียนโพสต์นี้เขาต้องการจะมัดรวมว่าลาวพม่าแล้วก็กัมพูชาถ้าเกิดจับมือกันแล้วก็ยุทธศาสตร์ทั้ง3ประเทศนี้จะต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอนและสุดท้ายก็มาชวนเวียดนามไปจับมือกับกัมพูชาซึ่งความเป็นจริงเวียดนามเขาไม่ไปสนใจจับมืออะไรกับกัมพูชาอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องการเมืองและเศรษฐกิจอันนี้ก็เห็นเลยว่าท่าทีของแต่ละประเทศเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเกมการเมืองและเศรษฐกิจแต่ถ้าเกิดเรื่องการวัดกองทัพแล้วก็สำหรับช่วงนี้ประเทศไทยอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีหน่อยเพราะว่ามีการโชว์ฟอร์มรวมถึงมีการร่วมมือกับพันธมิตรระดับนานาชาติซึ่งเป็นประเทศที่ติดอันดับทั้งนั้นเลยส่วนข้างบ้านแล้วก็ที่มาเขียนแบบนี้เข้าใจเลยว่าพวกเราเนี่ยต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้กองทัพไทยก็มีศักยภาพมากส่วนเวียดนามสิงคโปร์อินโดนีเซียก็มีศักยภาพมากเหมือนกันแต่ว่าพวกเขาไม่ได้มีอะไรกับไทยอยู่แล้วเราเป็นมหามิตรกันส่วนเพื่อนบ้านอีกด้านหนึ่งที่ติดกันอย่างเช่นเมียนมาสปป.ลาวและกัมพูชาก็เริ่มจะมีปัญหาเรื่องปากท้องซะมากกว่าเรียกว่าจะพยายามเรียกร้องเรียกคะแนนเสียงแต่เอาเข้าจริงแล้วไม่มีใครมาสนใจหรอกเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกหนี้จากจีนมากกว่าเดี๋ยวจีนเขาก็จัดการเองแหละและสำหรับยุคนี้ไม่มีใครมารบกันทั้งนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการเจรจาทางด้านผลประโยชน์มากกว่าบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าแหมน่าสงสารจังเลยค่ะประเทศที่อินเทอร์เน็ตเพิ่งจะเข้าถึงแต่ว่าก็คงจะไม่ได้เข้าถึงทุกพื้นที่เขาก็เลยพยายามจะหาเรื่องแบบนี้ล่ะค่ะบางคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวนะเท่าที่เห็นเนี่ยลาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมามีแต่จะเข้ามาทำงานในเมืองไทยทั้งนั้นแหละไม่ต้องไปสนใจอะไรเขาหรอกส่วนเวียดนามเขาก็ทำงานของเขาไปอยู่แล้วแต่ละประเทศก็ต้องการความเติบโตและการเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจอย่าไปสนใจอะไรพวกนี้มากนักเลยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าอ๋อที่คนลาวเขียนว่าจะตบเนี่ยเหมือนกับว่าเขาน่าจะบอกว่าเวียดนามจะตบกับจีนมากกว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยถูกกันส่วนกัมพูชาน่าจะตบทั้งเวียดนามเพราะว่าเป็นแผลเก่าและก็ลาวเพราะว่าชอบไปหาเรื่องส่วนไทยเนี่ยหาเรื่องตลอดอยู่ละ ส่วนเมียนมาตอนนี้เขาพยายามเอาตัวเองให้รอดก็แค่นั้นเอง เหมือนกับว่าทำคอนเทนต์มาส่งปั่น ไม่ต้องไปสนใจมากค่ะ แต่อย่างว่าแหละเพื่อนบ้านรอบไทยมีแต่แบบนี้ทั้งนั้น ช่วงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เหมือนกับพยายามจะสร้างกระแสอะไรขึ้นมา แต่ความเป็นจริงเนี่ยเขาก็รู้กันอยู่แล้ว โดยเฉพาะจีนเขาไม่มาสนใจเรื่องราวที่เป็นกองขยะแบบนี้หรอก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นเลยเขมรกับลาวเนี่ยอาจจะไม่ชอบไทยชัดๆ แต่ก็ไม่แปลก เพราะว่าเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ผู้ชนะกินผู้แพ้มา ส่วนอเมริกาไทยเราเป็นมิตรกับอเมริกาอยู่แล้ว แม้แต่จีนเราก็เน้นที่จะพึ่งพากันมากกว่า บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าผมมีเพื่อนเป็นคนลาว เขายังบอกอยู่เลยว่าตอนนี้ลาวมีจีนกับเวียดนามคอยช่วยเหลืออยู่ ถ้าเกิดไม่มีคนช่วยเหลือแล้วก็คงจะแย่แน่ๆ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ๊ยลาวจะไปอะไรขนาดนั้น จริงๆควรจะเข้าใจสมัย เพราะว่ารอบประเทศไทยเนี่ยมีระบบการปกครองที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสภาพความเป็นอยู่แตกต่างกัน ความคิดเห็นแตกต่างกัน อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยประเทศรอบด้านไทยก็ต่างขอความช่วยเหลือจากไทยทั้งนั้น แล้วก็หวังลึกๆในใจว่าสักวันหนึ่ง ประเทศไทยอาจจะล่มจมได้ แต่ก็มีชาวบ้านจำนวนมากนิยมเข้ามาในเมืองไทย มาอาศัยทำมาหากินอยู่ในไทย ซึ่งตอนนี้ความนิยมไทยของชาวบ้านประเทศเขาอาจจะทำให้เกิดปัญหาภายในประเทศกันเองก็ได้ บางคนค่ะเขาบอกว่าผมเองมีเมียเป็นคนลาว เธอยังพูดเลยนะว่ามีคนลาวบางกลุ่มที่ไม่ชอบไทย แถมยังไปโปรโมทให้จีน แล้วก็ชอบสร้างกระแส ชอบเปรียบเทียบจีนกับไทย ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากเลย รอบๆไทยเหรอ ถ้าเกิดไม่มีน้ำไม่มีน้ำมัน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสินค้าอุปโภคบริโภค แค่สักเดือนเดียว พวกเขาก็คงลำบากกันมากแล้วล่ะ บางคนก็บอกข่าวว่าสังเกตดูเถอะ รูปแผนภาพที่เขาเขียนกันขึ้นมาเนี่ย ตัวเลขเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เห็นละขำจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ